จดหมายเหตุกรุงศรี ยอดภูเรือคือยอดเขาที่สูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติภูเรือ อากาศจึงหนาวเย็น และมีเมฆหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี ธรรมชาติบนยอดภูเรือนี้ยังแวดล้อมไปด้วยป่าสน และหินรูปร่างแปลกตาครับ ในผืนป่าสนบนยอดภูเรือ ท่ามกลางไอหมอกบางๆ เราจะมองเห็นทั้งสนสามใบ และสนสองใบสูงตระหง่านขึ้นอยู่ปะปนกัน ซึ่งมีทั้งสนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และจากการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศครับ ภูเรือยังมีลักษณะเด่นทางธรณีสันฐาน เกิดเป็นหินธรรมชาติซ้อนทับกันมากมาย ตั้งชื่อกันไปตามรูปร่างของหิน เช่น หินเต่า หินพานขันหมาก นับเป็นอันซีนของอุทยานแห่งชาติภูเรือ ที่จะเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวหน้าฝนได้อย่างประทับใจไม่รู้ลืม ยังมีจุดที่ต้องเช็คอินบนภูเรือในวันพรุ่งนี้ครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย